ในวิดีโอนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างปัญหาซึ่งให้มาเป็นคำพูดกันนะครับ เราจะต้องฝึก การตีความหมายนะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นสมการทางคณิตศาสตร์ได้อย่างไรนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างปัญหานี้นะครับ สมมติว่ามี 3 คนชื่ออลิส บิล แล้วก็เชลซีนะครับอลิสก็คืออยู่ห่างจากบิล 100 เมตร แล้วบิลห่างจากเชลซี 300 เมตรนะครับ ใช้ตัวย่อเป็น A B C แล้วกัน A คือ Alice นะครับ B ก็คือ Bill C ก็คือ Chelsea นะครับ ทั้ง 3 คนยืนสมมติว่ายืนอยู่บน แนวเดียวกันนะครับ แนวเส้นตรงเดียวกันนะครับ สมมติว่า Alice ยืนอยู่ที่จุด A ตรงนี้นะครับ Bill นะครับก็ยืนอยู่จุดตรงนี้ C Chelsea ก็ยืนอยู่ตรงจุดนี้อยู่ในแนวเดียวกัน เส้นตรงนะครับ กำหนดให้ A ห่างจาก B 100 เมตร B ห่างจาก C 300 เมตรนะครับ แล้วแปลปัญหาต่อนะครับ ทุกคนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วกำลัง เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกทิศทางเดียวกันในแนวเดียวกัน นะครับ ด้วย constant speed นะครับก็คือความเร็ว คงที่นะครับไม่มีความเร่งความเร็วคงที่ สมมติให้ความเร็วของ A Alice เป็น VA ความเร็วของ B Bill เป็น VB ความเร็วของ Chelsea เป็น VC แล้วกันนะครับ ทั้ง 3 คน อาจจะไม่ต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันนะครับ โจทย์กำหนดว่า 6 นาทีต่อมานะครับ Alice นะครับ ไปเจอ B นะครับ6 นาทีตรงนี้ก็คือ Alice A จะไปเจอที่จุด B นะครับ ถ้าคิดระยะทางก็คือ นาทีคูณด้วยความเร็วก็คือ VA คูณด้วย 6 ก็คือระยะทางของ Alice A นะครับ จะต้องเท่ากับระยะทาง 100 นะครับ บวกด้วยระยะทางที่ Bill B เคลื่อนที่ไป ก็คือความเร็วของ B คูณด้วยเวลาเท่ากันคือ 6 นาทีตรงนี้นะครับ 100 บวกด้วย VB คูณที่ 6 ก็คือระยะทางของ Alice ที่เคลื่อนที่ไปและห่างจาก A นะครับ มีค่าเท่ากัน ทำนองเดียวกันใน 6 นาทีต่อมานะครับ Alice ก็เจอเชลซีนะครับ6บวก6ตรงนี้ทั้งหมด เวลาทั้งหมด 12 นาทีแล้วนะครับ ที่ทำให้ A ไปยังเจอจุด เจอ Alice ที่ C นะครับ เพราะฉะนั้นระยะทางก็จะเป็นของ Alice ก็เป็น VA คูณด้วยเวลาทั้งหมด 12 นะครับ ที่จะทำให้ A พบกับ C นะครับ แต่ว่าอลิสมีการเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ ระยะทางทั้งหมดตรงนี้ก็จะห่างเป็น 400 100บวก300 ก็เป็น 400 บวกด้วย ระยะทางที่เชลซีเคลื่อนที่นะครับ ก็คือ VC ตรงนี้นะครับ คูณด้วย 12นะครับ ต้องเป็น VC คูณด้วย 12 ตัวนี้ อันนี้คือเราแปลความหมายของ คำพูดที่เขาให้มาได้เป็น 2 สมการแล้ว นะครับ คำถามก็คือ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับที่บิล จะเจอกับเชลซีนะครับในแนวเส้นตรงนี้ เวลาเท่าไหร่ how many minutes นะครับ overtake ก็คือ t เท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ที่บิล จะเจอกับเชลซีนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่า ระยะทางของบิลนะครับ ก็คือ VB คูณด้วย t ตรงนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ที่ทำให้บิลพบกับเชลซีนะครับ ระยะทางนี้ย่อมเท่ากับ 300 คือระยะห่างระหว่าง B กับ C นะครับ บวกด้วยระยะทางที่เชลซีเคลื่อนที่ไปก็คือ VC คูณด้วย t ตรงนั้นนะครับ ก็คือเวลาเดียวกันตรงนั้นนะครับ ก็สร้างมาได้เป็นสมการหนึ่งตรงนี้สีแดงนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สร้างมาได้แล้วทั้งหมด 3 สมการจากการแปลความหมายของโจทย์ที่กำหนดมาให้นะครับ คำถามก็คือ t ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ที่ทำให้ B พบกับ C นะครับ ในขณะที่ทั้ง 3 คนกำลังเคลื่อนที่ไปบนแนวเส้นตรงเดียวกันพร้อมๆกันนะครับ จากตรงนี้เราก็มาแก้สมการเพื่อหา t กัน จัดรูปใหม่ได้เป็น vb คูณด้วย t ลบด้วย vct เท่ากับ 300 นะครับ ลบด้วย vct ทั้งสองข้างได้เป็นสมการนี้ นะครับ จากนั้นจัดรูปต่อนะครับก็คือโดยการแยกตัวประกอบ t ออกมานะครับได้เป็น vb ลบ vc ทั้งหมดคูณด้วย t เท่ากับ 300 หรือ t ที่ต้องการหาเท่ากับ 300 หารด้วย vb ลบด้วย vc นะครับ นี่เราก็ตั้งไว้คือเวลา t ที่ต้องการหานะครับ ในการที่จะทำให้ b พบกับ c ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลสีเขียวข้างบน มาจัดรูปต่อเพื่อแทนลงไปในสมการ vb กับ vc ข้างล่างนะครับ เริ่มต้นโดย หยิบสมการของ นี้อันนี้มาก่อนนะครับ สุดท้าย VA น่าจะตัดกันไปได้นะครับ เราลองหยิบสมการนั้นมาทดดูก่อนก็ได้เป็น 6VB เท่ากับ 6VA ลบด้วย 100 นะครับ จัดรูปใหม่ จัดรูปต่อจากนั้นหารตลอดด้วย 6 ก็ได้เป็น VB เท่ากับ VA ลบด้วย 100 หารด้วย 6 นะครับ ก็เก็บไว้ก่อนได้เป็นสมการหนึ่งเป็น VB ตรงนี้ เก็บไว้นะครับต่อไปหยิบสมการบนตรงนั้นมาทดมั่งนะครับ ก็ได้เป็น 12VC เท่ากับ 12VA ลบด้วย 400 นะครับ หารตลอดด้วย 12 VC เท่ากับ VA ลบด้วย 400 หารด้วย 12 นะครับ ก็ได้ ในรูปของ VB ก็มาแทนตรงนี้ได้ในรูปของ VC ก็มาแทนตรงนี้ได้ แล้วมันลบกันผลต่างเพราะนั้น VA เนี่ยน่าจะตัดกันไปหมด สุดท้ายจะหา T ได้นะครับ ลอง ก็คือเวลาที่ต้องการจะหาตรงนี้นะครับ ของ B พบกับ C คำตอบที่ต้องการหาก็คือทดเป็น 300 หารด้วย VB ก็แทนลงไป VB คือ VA ลบด้วย 100 ส่วน 6 นะครับ ลบด้วย VC ตรงนี้มีเครื่องหมายลบด้วยนะครับใส่วงเล็บไว้ก่อนละกัน นะครับ เปิดวงเล็บ VA ลบด้วย 400 หารด้วย 12 นะครับ จัดรูปต่อ T เท่ากับ 300 เท่ากับ VA 100 ส่วน 6 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่าไหร่ครับ ได้เป็น 50 ส่วนด้วย 3 ลบ VA ต่อไปลบลบกลายเป็นบวกนะครับตรงนี้ 400 ส่วน 12 ทำเป็นตัวเลขอย่างต่ำนะครับ ก็ได้เป็น 100 นะครับส่วนด้วย 3 VA ตัดกับ VA ได้ เพราะฉะนั้นได้ว่า T เท่ากับ 300 หารด้วย ลบ 50 บวกด้วย1ลบ 50 ส่วน 3 บวกด้วย 100 ส่วน 3บวกกันได้เท่าไหร่ก็เหลือเป็น 50 ส่วนด้วย 3 นะครับ นะครับ จากนั้นจัดรูปต่อตรงนี้ก็เขียนเป็น 300 ส่วน 1 คูณด้วย 3 ส่วน 50 นะครับ 300 ส่วน 1 คูณด้วย 3 ส่วน 50 300 ตัดกับ 50 ตรงนี้ได้เป็น 6 ครั้งนะครับ6 คูณ 3 ได้เป็น 18 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ t เท่ากับ 18 หน่วยเป็นนาทีนะครับ Minutes เป็นนาที คำตอบก็คือใช้เวลาบิลใช้เวลา 18 นาทีนะครับ บิลเนี่ยใช้เวลา 18 นาทีในการที่จะพบกับ เชลซีนะครับบิลใช้เวลา 18 นาทีในการพบกับเชลซีตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้พีชคณิตนะครับ สร้างออกมาเป็น 3 สมการนะครับ ตามโจทย์ที่กำหนดให้ข้อมูลกำหนดมาให้ ก็แก้หาเวลาที่ต้องการได้นะครับ